มาเบิ่งว่าถ้าเฮามีทุกสิ่งทุกอย่างสิมันปวดฟัน หรือเหงือกหรือหยังก็อย่า ถ้ามีแผลในช่องปาก เกี่ยวกับแผลในช่องปากเนาะค่ะเนาะ การดูแลเจ้าของ กับข้าว เป็นข้าวต้มหรือเป็นโจ๊กก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมผัด เฮ็ดคล้ายๆ โจ๊กเฮานี่ล่ะ มีหมูหรือว่าบางครั้งก็เอาเนื้อหมูเนื้อปลา แต่ว่าเอากากมันออก เอาก้างมันออกให้หมด แล้วก็ผัก เป็นพวกผักตำลึง ผักอิหยังก็ได้ แล้วก็ใส่ไข่ เฮาเฒ่าแล้วก็ใส่ไข่สักหน่วยหนึ่ง แย่ บ่ต้องให้หลายกว่านั้น แล้วก็เน้นผัก ผักใบเขียวเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือว่ายายจิตให้บอกว่ามีแผลในช่องปากซะเนาะ เพราะว่ามันเป็นปวดฟัน แต่การปวดฟันของเฮามันเกิดจากเหงือกบวม การดูแลเจ้าของ ให้ดูแลแบบนี้ค่ะ เป็นโจ๊กก็ได้ เป็นข้าวก็ได้ แต่เฮาต้องกินข้าวทุกวัน เพราะเฮามียาประจำ เฮาเฮ็ดเอาเอง บ่ต้องให้ไผเฮ็ดให้ กลับมาจากวัดแล้วก็เฮ็ดเองเลย เอาผัก ต้มผัก เฮาจะผักอิหยังก็ได้ ผักใบเขียว เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาปั่น คันเฮาสิกินน้ำจั่งซี้ เฮาก็ปั่น ปั่นน้ำกินก็ได้ เฮ็ดเป็นน้ำแข็ง เฮ็ดเป็นหยังก็ได้ อิหยังก็กินได้คือหมู่เขานี่ล่ะ แต่ว่าอันนี้สำหรับคนมีแผลในช่องปากเด้อค่ะเด้อ มีแผลในช่องปาก พวกเหงือก พวกเกี่ยวกับเหงือก พวกเกี่ยวกับฟัน พวกเกี่ยวกับอิหยังทั้งหลาย ร้อนในทั้งหลายเนี่ย สำหรับคนที่ว่าผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว อย่าพากันปล่อยปละละเลยเจ้าของ เพราะว่าเฮา อันอื่นเฮาใช้การได้เบิด เพียงแต่ในช่องปากเฮา ช่องปากเฮามันนับมื้อแต่สิเป็นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเทิงฟัน เทิงเหงือก เทิงทุกสิ่งทุกอย่างหั้นล่ะ ยิ่งแล้วคนใส่ฟันปลอมทั้งหลายเด้อ แฮ่งต้องดูแล อยากกินตำส้มบักหุ่งนี่ก็อยากอยู่นะ แต่ว่ามันเคี้ยวบ่ได้ แต่ว่าถ้าสิเอามาปั่นกินมันบ่น่าดอก เฮาปั่นเป็นบักหุ่งสุกกินน้ำมันดีกว่า หรือว่าเฮาสิกินน้ำมะม่วง ปั่นมะม่วงแล้วก็กินน้ำบักม่วง ไอ้พวกนั้นก็สิให้พวกวิตามินซีเป็นหยัง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อาหารสำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว มีแผลในช่องปาก ปั่นผัก ผักไข่เนื้อ เฮาอย่าขาด เฮาอย่าขาด เน้นจืด อย่าไปเน้นเค็มเด้อ เน้นจืด หวัดดีค่ะ มื้อนี้แนะนำผู้สูงอายุที่มีแผลในช่องปาก